ยำถั่วพลูกุ้งสดค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำยำถั่วพลูกุ้งสดค่ะ ถั่วพลูอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดนะคะเพื่อนๆ เช่นวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และเป็นผักที่มีโปรตีนสูงด้วยค่ะ ถั่วพลูมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้ดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนไปดูวัตถุดิบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยด้วยนะคะ ถั่วพลูหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ซอยบางๆแช่น้ำเย็นจัดแล้วพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ กุ้งแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกแล้วหั่นสองท่อนและลวกให้สุกค่ะ หมูสับห้าสิบกรัมรวนให้สุกค่ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะหรือยี่สิบกรัมค่ะ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะหรือสามสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหรือสิบสองกรัมค่ะ น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสิบห้ากรัมค่ะ พริกขี้หนูสับสองช้อนโต๊ะค่ะ ถั่วลิสงสองช้อนโต๊ะค่ะ พริกแห้งทอดตามชอบค่ะ ถั่วพลูป้าทัยจะยำแบบดิบๆนะคะ เพราะว่าป้าทัยชอบผักดิบค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ให้ไปลวกน้ำร้อนแล้วมาน็อกน้ำเย็นก่อนนะคะ เรามาเริ่มยำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนเบาๆค่ะ ตามด้วยพริกสดค่ะ คนให้น้ำพริกเผาละลายค่ะเพื่อนๆใส่น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นชิมรสดูก่อนนะคะ เมื่อรสได้ที่แล้วใส่หมูสับลงไปห้าสิบกรัมค่ะ กุ้งหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ตามด้วยถั่วพลูหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ถั่วพลูเพื่อนๆจะลดลงมาอีกหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆค่ะ คนให้เข้ากันและจากนั้นใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะ ใส่พริกแห้งทอดลงไปค่ะ เหลือไว้แต่งหน้า สองสาม เม็ดค่ะ เราก็มาตักใส่จานกันเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติก็จะออกสามรสนะคะ เสร็จแล้วเราก็ราดหัวกะทิลงไปเลยค่ะ